TED Fund ประกาศวิสัยทัศน์สร้างผู้ประกอบการเทคโนโลยีรุ่นใหม่ วางรากฐานเศรษฐกิจไทยก้าวสู่เศรษฐกิจนวัตกรรม การลงนามความร่วมมือครั้งสำคัญระหว่าง TED Fund กับธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชน โดย ยู โอ บี FinLab และบริษัทกรุงศรีฟินโนเวทจำกัด เพื่อสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง และขยายโอกาสในการลงทุนและการเติบโตให้กับสตาร์ทอัพไทย และในปีนี้ได้มีการลงนามขยายเครือข่าย TED Fellow เพิ่มขึ้น สี่ หน่วยงาน ปัจจุบันรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม หน่วยงาน ครอบคลุมทุกภูมิภาคของประเทศ ปีนี้ TED Fund เปิดตัวรางวัลเกียรติยศ TED Fellow Awards สองพันยี่สิบห้า ยกย่องเครือข่าย TED Fellow ที่มีผลงานโดดเด่นในทุกภูมิภาค หก รางวัล หก ความสำเร็จ จุดพลังบันดาลใจให้ TED Fellow เดินหน้าสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่อย่างไม่หยุดยั้ง นี่คือก้าวสำคัญของ TED Fund และ TED Fellow รวมพลังสู่อนาคตสตาร์ทอัพไทยที่แข็งแกร่งไปด้วยกัน